ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญกับการจัดระบบจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพ และส่งเสริมการคัดแยกขยะครัวเรือน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน ตลอดจนลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยได้กำหนดนโยบายต่างๆ ให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินการ เช่น โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือการขับเคลื่อนธนาคารขยะ Recycle Waste Bank ในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานธนาคารขยะ โดยกำหนดให้มีการ Kick Off การขับเคลื่อนธนาคารขยะ Recycle Waste Bank ในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมกันในวันที่ 1 มกราคม 2567 เพื่อเป็นการส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดระบบจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยอย่างมีประสิทธิภาพ ตามแนวทางที่กำหนดในประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดขยะมูลฝอย พุทธศักราช 2560 โดยการนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ภายใต้หลักการ 3R คือ ใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ และรณรงค์สร้างความรับรู้ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะ และคัดแยกขยะ ที่สามารถนำไปรีไซเคิล ไปจำหน่ายเพื่อให้มีรายได้กลับคืนสู่ชุมชน โดยหลักการ ธนาคารขยะจะประกอบไปด้วย 1. มีการรวมกลุ่ม 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อขับเคลื่อนธนาคาร 3. มีการกำหนดข้อบังคับหรือหลักเกณฑ์ของกลุ่ม 4. มีการรับสมัครสมาชิก 5. มีการซื้อขายขยะรีไซเคิล และนำไปจัดสวัสดิการที่เหมาะสม จังหวัดลพบุรีได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานธนาคารขยะในทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จนบรรลุวัตถุประสงค์ตามแนวทางของกระทรวงมหาดไทย ครบถ้วนทุกแห่ง มีธนาคารขยะเกิดขึ้นแล้วจำนวน 135 ธนาคาร และขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมแล้วจำนวน 69 ธนาคาร มีปริมาณขยะรีไซเคิลที่ซื้อขายได้จำนวน 12,913 ตัน รวมเป็นเงินจำนวน 74,064,554 บาท และสามารถจัดสวัสดิการในรูปแบบต่างๆให้กับประชาชนแล้วจำนวน 6,679 บาท จังหวัดลพบุรีจึงได้จัดงาน MOI Waste Bank Week มหาดไทยปักธงความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ ณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลดำเนินงานการขับเคลื่อนธนาคารขยะที่โดดเด่นคือ ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลกงธนู อำเภอเมืองลพบุรีขึ้นในวันนี้